ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เผยเศรษฐกิจอีสานในช่วงไตรมาสที่สามเริ่มเห็นสัญญาณบวกหลายอย่าง เชื่อเศรษฐกิจจะดีขึ้นกว่าที่คาดการไว้ ดรทรงธรรมปินโต ผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือกล่าว หลังแถลงข่าวเศรษฐกิจภาคอีสานว่า ในไตรมาสที่สามเริ่มจากเดือนกันยายน เริ่มเห็นสัญญาณบวกหลายอย่างที่จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นการผลผลจากการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐ โดยเฉพาะการเบิกจ่ายจากงบลงทุนทั้งโครงการขนาดเล็กและโครงการขนาดใหญ่ทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนเข้าสู่ภาคเศรษฐกิจ รวมไปถึงผลจากโครงการกระตุ้นเงินเศรษฐกิจของภาครัฐ ที่โอนจ่ายให้กลุ่มเปราะบางรายละ หนึ่งหมื่น บาท ที่ทำให้ตัวเลขของการบริโภคประจำวันเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจากสัญญาณบวกในไตรมาสที่สามนี้จะส่งผลดีต่อไตรมาสที่สี่ด้วย จึงเชื่อว่าภาพรวมในปีเศรษฐกิจในปีนี้เศรษฐกิจจะดีขึ้นกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรก ส่วนจะเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยลงเท่าไหร่ก็อยู่ที่ จบหลังจบไตรมาสสี่ถึงจะประเมินได้นะครับ ก็ฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ก็ตามแต่เราเป็นไตรมาสแรกนะครับที่เริ่มเห็นส่งสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ ต้องเรียนว่าปีหกหกเนี่ยเราขยายตัวติดลบ นะครับหกเจ็ดไตรมาสแรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีไตรมาสที่สองก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวมาช่วยบ้างก็ดีขึ้นมานิดนึงแต่ไตรมาสสามเนี่ยโดยเฉพาะเดือนกันยาเนี่ย เริ่มเห็นสัญญาณบวกหลายอย่างนะครับ อันแรกเลยก็คือเรามีการเบิกจ่ายภาครัฐ ซึ่งมาตรการล่าช้ามาเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็มีการเตรียมตัวค่อนข้างดีนะครับทำให้สามารถเบิกจ่ายงบประมาณได้เร็ว และโดยเฉพาะงบประมาณลงทุนเนี่ยเห็นเพิ่มชัดเจนมากนะครับในโครงการที่ไม่ใช่เฉพาะโครงการขนาดเล็กโครงการขนาดใหญ่ก็เริ่ม เริ่มเบิกจ่ายแล้วนี่อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองนี่ก็คือเงินช่วยเหลือประชาชน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ดูเหมือนว่าถึงแม้จะมาช่วยในเดือนกันยายนปลายๆแล้วก็ตามนะครับแต่มีการเบิกจ่ายได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วประชาชนก็ไปเบิกจ่ายเป็น ไปไปกดตู้ เอ ที เอ็ม ไปเบิกมาเร็วแล้วก็มีการใช้จ่ายเราเห็นตัวเลขการบริโภคสินค้าในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเราเรียกว่า fast moving consumption goods เนี่ยคือคือสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเห็นชัดมากนะครับก็นั้นก็เป็นสัญญาณว่าประชาชนไปเบิกมาแล้วก็มีการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจริงนะครับ มองไปข้างหน้าถามว่าไตรมาสสี่จะเป็นยังไงนะเราเชื่อว่าไตรมาสสี่น่าจะยังขยายน่าจะยังมีปัจจัยบวกอย่างนี้อยู่นะครับอันแรกเลยก็คืองบประมาณ ที่ล่าช้าเนี่ยได้ก่องบผูกพันได้สูง ความหมายของงบผูกพันก็คือว่าสามารถที่จะ ที่ใช้ไม่ทันในปีที่แล้วเนี่ยสามารถไปใช้ในช่วงนี้ได้นะครับก็จะใช้ต่อไปได้อันที่สองเนี่ย เราเห็นนะครับเห็นเห็น เห็นสัญญาณว่ากนง.เนี่ยได้ลดดอกเบี้ยแล้วนะครับลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนตุลานะครับซึ่งพอลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์หรือไม่ก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าแบงก์ธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ธกสธอส ออมสินเนี่ยลดต่อไหมเราก็เห็นว่ามีการปรับลดแล้วนะครับทั้ง เอ็ม ทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ในหลายรูปแบบซึ่งก็พวกที่จะมีเงิน มีสัญญากู้เป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวก็จะได้ประโยชน์ทันทีนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อเนื่องไปในไตรมาสสี่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าเชื่อว่านะครับในปีนี้เนี่ยถ้าทั้งปีก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าที่เราคาดการไว้คราวที่แล้วบ้างนะครับตัวเลขเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ